สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องต้าวเบิร์ดทุกผู้ทุกคนครับฮอดแล้วพี่น้อง ตลาดพงศิริ สระบุรีหม้องตั้งเวทีเฮานี่แหละครับ เดินใหญ่ๆนี่แหละหันหน้าออกไปนอกว่าซั่นเพิ่นว่า ตั้งเวทีนี่ โรงงานทางพุ่นสิเป็นโรงงาน เจ เอ็น ที โอ้อจกสะดวกสบายครับ มีห้องน้ำ ห้องน้ำห้องท่าโอ้ตลาดบักใหญ่เลย แต่ว่านี่แหละเพิ่นให้เพิ่นให้ตั้งนี่แหละว่าซั่นเพิ่นบอกเพิ่นบอกไว้ว่าซั่นรถคันนี้คุ้นๆแท้วะโอ้ย ติดลิขสิทธิ์แท้เนาะนี่แหละครับเดินตั้งเวทีเฮาหันหน้าออกหันหน้าออกไปใส่ทางพอดีพู้นหันหันออกไปใส่ร้านของเล่นพู้นเพิ่นว่า แต่ว่าทีมเวทีเราบ่ทันมาเพิ่นบอกไว้ก่อนเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นสิบ่อยู่เนี่ยมาสอดแจ้งนำกันพี่น้องครับมื้อแลงมาสอดแจ้งนำกัน อยู่ตลาดพงศิริสระบุรีพี่น้อง อยู่อำเภอเมืองเลยครับ อยู่ตัวอำเภอเมืองสระบุรีเลย พี่น้องทางสระบุรี พี่น้องทางทางลพบุรี พี่น้องทางใดล่ะแถบใกล้ๆนี่ <coughs> อิหยังเขาก็เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ใกล้บ่บ่แน่ใจคือกันต้าวเบิร์ดบ่เคยไปจักเที่ยเพชรบูรณ์อยากอยากไปอยู่ครับ ไปหาหม้องเที่ยวน้องเพิ่นน่าเพิ่นน่าจะเป็นนั่นทีม เพิ่นน่าจะเป็นทีมผู้จัดครับ เพิ่นน่าจะเป็นทีมผู้จัด เพิ่นบอกหม้องตั้งไว้ก่อนว่าซั้น โอ้ยต้าวเบิร์ดก็บ่แม่นนั่นทีมงานเวทีเนาะต้าวเบิร์ดก็แค่ขับขับไปนำซื่อครับ ผมก็มีแต่ขับนำเพิ่นซื่อซื่ออิหยังนี่ โอ้ มีฮอดลูกน้องมายืนท่าพี่น้องเอ๋ย เพิ่นสิตั้งนี่แหละครับมื้อแลง เพิ่นให้ตั้งนี่ว่าซั้น โอ้ เดินบักใหญ่เลยครับ มีแต่โรงงานตั่วทั้งหมดนี้ มีแต่โรงงานขนของขนนั่น อันนี้โรงงานจำหน่ายอาหารสด ทางพู้นก็อาหารสด ทางพู้นทางนี้ก็สิเป็น เจ เอ็น ที ส่งของ
นี่แหละโซนนี้มันจะเป็นด้านหลัง
ครับ พี่แถวนี้มีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญไหม
ซักผ้าหยอดเหรียญ
ครับ
ถ้าเกิดไป
ในตลาดนี่มีไหม
ในตลาดไม่มี
อ๋อ
ถ้าเกิดข้ามมันต้องข้ามไปฝั่งนู้นมันมีที่หยอดเหรียญนะ
อ๋อ ฝั่งนู้นมีอยู่
ใช่ มีมันโอ้ยมันต้องต้องไปยูเทิร์นใต้สะพาน
ครับ ตรง ตรงข้ามตลาดนี้เลยใช่ไหม
ไม่ไม่ตรงข้ามตลาดเนี่ยตรงเนี้ย มันจะมีตรงหน้าคลองอ่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
มันมีที่หยอดเหรียญอยู่
ครับผม
รู้จักไปหมดเลย
<laughs>
ไม่แต่ที่นี่ที่ขยะ
ครับ โอ้ ทำการแสดงมื้อแลง ว่าสิเอาผ้าไปซัก ว่าสิซักผ้าแต่เมื่อวานน่ะบ่ หาเครื่องซักผ้าบ่พ้อครับ บู๊ย เครื่องปั่นไฟบักอย่างใหม่เลย หากบ่แนมเห็นพี่น้อง สองเครื่อง โอ้ย มาตั้งไว้ขี้ดินจั่งซี้น้อ เป็นตาเสียดายแท้เนาะ เพิ่นน่าจะเป็นทีมงานผู้จัดล่ะครับ เพิ่นจั่งมาบอกหม้องตั้งเวที แต่ว่าต้าวเบิร์ดก็ได้แต่อื้อเนาะครับนำเพิ่นซื่อซื่อ เดี๋ยวทีมเวทีมาอีกเทื่อหนึ่งเดี๋ยวเพิ่นก็จัดการดอก เราสิไปหาหม้องอยู่ ที่แน่แน่ท่านขุนลางหิวข้าวว่าซั้นเพิ่นว่า สิได้พาท่านขุนลางไปกินข้าว พาพี่น้องมาเยี่ยมชม เอ่อ หม้องตั้งเวทีมื้อแลงนี้ พี่น้องสิได้อุ่นใจว่ามันสิเป็นขี้ตมบ่ สิมีเป็นตาเข้าบ่ เป็นตามาเบิ่งบ่นี่นะครับ เป็นตามาครับพี่น้อง เดินบักกว้างเลยหม้องจอดรถก็สบาย ฝั่งพู้นสิเป็นหม้องจอดรถเบิดเลยว่าซั้น ฝั่งนั้นแล้วก็หม้องรถแล่นรถหยังเข้าออก ทางหลังมันก็มีพู้นหม้องจอดรถพู้น เดินบักใหญ่เลยพู้น ตอนแรกต้าวเบิร์ดคิดว่าพู้นล่ะ บ่แม่น มาลงนี่ สะดวกสบายทางหลังเป็นเดินบักใหญ่อีกข้างหลัง อ่า เลาไปล่ะ เลาว่าเลาสิได้ไปตลาดเลาก็เลยบอกไว้ก่อนเลาว่าเลาสิบ่อยู่เลาว่าเลาสิไปหาซื้อดอกหมอกดอกไม้มา อั่น หาไหว้ว่าซั้น เลาว่า โอ้ย เพลงเข้าบ่น้อนี่เนาะ เพลงสิเข้าคลิปข้อยบ่นี่ นี่ล่ะพี่น้องหม้อง อั่น ตั้งเวที เดี๋ยวพาท่านขุนลางไปกินข้าวกินน้ำ เราจะเอาเสื้อผ้าไปซักไว้ ร้านแนวกินก็อยู่นี่แหล้วนี่ ต่อหน้าเราเนี่ย ในตลาดนี่แหละนี่ เต็มเลยร้านแนวกินน่ะ โอ้ใหญ่อยู่นี่ ว่ามันสิตลาดน้อยๆว่ามันสิมีบ่มีหม้องอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวละ เอาลงจากบาทก่อน มาทันจบอยู่เลยนี่จั่งใดลิขสิทธิ์เข้าข้อย ช่วงนี้แฮ่งหากินลำบากมีแต่ลิขสิทธิ์ กินข้าวก่อนบ่ ให้ครูปอ ครูปอฮอดแล้ว แต่ว่าเราฮอดก่อน สิกินหยังพู้นร้านแนวกิน เต็มหนึ่ง แกงใต้ว่าซั้นเบ้ย โอ้ยพู้นน่ะเซเว่นก็มีอยู่พู้น เสียงออกเซเว่น ไปลง หากินข้าว ตัดกำลัง นี่เอา โอเคพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณสวัสดีครับผม